Balaṃ. ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ห่างไกลภัยทุกข์ทั้งหลาย ทั้งศัตรูนอกกายและในใจ สารพันเชื้อภัยอย่าได้มา
Abhivādanasīlissa Abhivādanasīlissa Abhivādanasīlissa
เที่ยวผ่าน ขอให้สุขสำราญ เสียสมบัติปฏิฐานเป็นสุขี
Abhivādanasīlissa Abhivādanasīlissa
Abhivādana เที่ยวผ่าน ขอให้สุขสำราญ เสียสมบัติปฏิฐานเป็นสุขี Abhivādana.
ขอให้เจริญในสมบัติประเพณีเสวยสุขีสำราญใจ ปรารถนาสิ่งใดขอจะสำเร็จสมมุ่งมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญใจ พลังขอให้อยู่เย็นเป็นสุขห่างไกลไกลทุกข์ทั้งหลาย ทั้งศัตรูนอกกายและในใจสารพันเที่ยวคอยยะธรรม
อภิวาทนาสีลิส
ขอให้เจริญในสมบัติประเพณีเสวยสุขีสำราญใจ ปรารถนาสิ่งใดขอจะสำเร็จสมมุ่งมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญใจ ขอให้เจริญในสมบัติประเพณีเสวยสุขีสำราญใจ ปรารถนาสิ่งใดขอจะสำเร็จสมมุ่งมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญใจ
อภิวาทนาสีลิส
ขอให้เจริญในสมบัติประเพณีเสวยสุขีสำราญใจ ปรารถนาสิ่งใดขอจะสำเร็จสมมุ่งมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญใจ เพื่อผ่านขอให้สุขสำราญใจสมบัติปฏิฐานเป็นสุขี
สีริสเรจังวุตตปจาริโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอานุวันโนสุขัง
เพื่อผ่านขอให้สุขสำราญใจสมบัติปฏิฐานเป็นสุขี
พลัง
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขห่างไกลไกลทุกข์ทั้งหลาย ทั้งศัตรูนอกกายและในใจสารพันเที่ยวคอยยะธรรม
อภิวาทนาสีลิส
สีริสเรจังวุตตปจาริโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอานุวันโนสุขัง
อภิวาทนา
Sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ
เที่ยวผ่าน ขอให้สุขสำราญ เสียสมบัติปฏิฐานเป็นสุขี ขอให้เจริญในสมบัติประเพณี เสวยสุขีสำราญใจ ปรารถนาสิ่งใดขอจะสำเร็จสมมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ ใจ
Abhivādanasīlissa
Sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ
ขอให้เจริญในสมบัติประเพณี เสวยสุขีสำราญใจ ปรารถนาสิ่งใดขอจะสำเร็จสมมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ ใจ
Abhivādanasīlissa
เจริญพร ขอให้เจริญในสมบัติประเพณี เสวยสุขีสำราญใจ ปรารถนาสิ่งใดขอจะสำเร็จสมมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ ใจ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Abhivādana balaṃ. ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ห่างไกลภัยทุกข์ทั้งหลาย ทั้งศัตรูนอกกายและในใจ สารพันเชื้อภัย ยะธรรมเชื้อผ่าน ขอให้สุขสำราญ เสียสมบัติปฏิฐานเป็นสุขี ขอให้เจริญในสมบัติประเพณี เสวยสุขีสำราญใจ ปรารถนาสิ่งใดขอจงสำเร็จสมมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ ใจเพื่อผ่าน ขอให้สุขสำราญเสียสมบัติปรารถนาเป็นสุขี เจริญพร
Abhivādanasīlissa